ได้ กลัวไม่ผ่านนะ
ไอ้นายมึงเบี้ยวอ่ะ
ผมเปิดขวดใหม่
มึงเบี้ยวอ่ะเฮ้ยมึงจะเปิดจนเอา
กูเปิดมาคนใหม่ดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ้ย
แล้วมึงเอาไม้กูนั่นน่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาเอาฝาใหม่ไป
ก็กูบอกว่าอ่ะฝาไหนกูเหมือนกัน
อันนี้ฝา ปกติฝาปกติฝาปกติ
นายขอจับดิเอาของมึงไปจับดู
ฝาปกติ
อ่า
ผู้ตรวจสอบฝา
เอาฝาฝาใหม่มา
ไม่ได้อ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไอสัตว์อันเนี้ยมาเลย
อุ้ย
มาเลย
เอาดิเฮ้ย มาเบียดตรงนี้ดิเบียดตรงกลาง
มาใหม่ มาอย่าเพิ่งดิ
เอาก็โชว์
เอา
ดี
แล้วไง
โชว์แล้ว
ดีให้ดูให้เห็นอย่างนี้ด้วยดิ
เออ
มึงโชว์สักกี่รอบเนี่ย
นี่ให้มันเห็นตรงกล้องด้วยย้อนมาดูฝาดิ
เออเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
อ่ะ
นี่เห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้ใกล้ๆอีกใกล้ๆอีก
เดี๋ยวนะ เอายัง
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวดิกูไม่ตั้งท่ามึงอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว อ่ะขยับอ่ะมา
เหี้ย
มา
อ่ะแข่งบีบฝาเหี้ย
ชอบเดี๋ยวก่อน
อ่ะเอายัง
ให้ย้อนเห็นด้วยดิย้อนเห็นเปล่า
เออเห็น
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะขอแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอายัง เดี๋ยวยอนนับนะ เดี๋ยวนับนะ
เอาดิหนึ่งสองสามไป
นับ เหี้ยไม่ไหว
เนี่ย
เฮ้ย
ยังไหวโคตรไหวอ่ะ
ใหม่บอยไปมึงดูฝาด้วย
ดูดิ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
บี้เลยเนี่ย
โกงอะสัตว์
โกงอะไรได้
กูไม่รับ
กูยังไม่ได้บี้อะไรเลย
กูไม่เล่นกูไม่รับ
ไอโอ๊ตไม่ได้ดีดแหละ
โอ้โห
มึงบอกเฮ้ยอย่างเงี้ย
เอ้า
ไม่พอมันเฮ้ยแล้วกูขำ
กูเป็นคาถา
มึงต้องมึงต้องอย่างเงี้ยเฮ้ย
อะแล้วมัน มันปิ้นอ่ะ
อาจารย์ยิบมันกู
มึงต้องอย่างเงี้ย
ไอ้ยของใหม่มันมันของของที่มันเยอะออกมาปะวะ
เฮ้ย ใช่ใช่
ใช่ไหม
มึงเปิดขวดใหม่สามขวดเลยนี่สาม
ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวดิกินก่อน
ลอง
เหลือ
เดียว
กินก่อน
สามขวดมึงมาเปิด.